เราอยู่ในวัดศักดิ์สิทธิ์แล้ว ครับเราต้องให้ พูดเบาๆพูดสำรวมกายวาจาใจ ไปเป็นกลุ่มนะครับให้เวลาเนี่ยยังไม่ได้ฟังเลยนะ ออกมาจากบ้านเจ็ดนาฬิกามาถึงนี่สิบชั่วโมง
สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งครับ
สองชั่วโมง
ภูเขาสิบนาทีก็พอค่ะ
เหรอ ตอนนี้สิบนาทีเร็วไปไหม ตอนนี้สามสิบ
โอ้ยถูก
ใครว่าประมาณสักสามสิบ ใครว่าหนึ่งชั่วโมงยกมือ
โอ้
ประชาธิปไตย
กูจะตี
ผมก็ เออกระเป๋าพวกเราเนี่ยมีอะไรสิ่งของอยู่ในนี้นี่ ติดตัวไปด้วยนะ
เอา พ่อเอ็ม
ทำไมไม่เข้าร่ม
โอ้ยซ้ำกันเบิดลูกเลยซ้ำกันเบิดซื้อนี่แหละกันแล้ว
เอาเลยโอ้ย
ไม่เกี่ยว น้าไม่เกี่ยวน้ามันแค่น้องพ่อ มันไม่ใช่สายเลือด
มันก็แล้วไปเลยเนาะว่าสมองเสื่อม
อยากจะส่งให้ได้อยู่เป็นผู้ลงทาง
ขยะเห็นแล้วนะ ขยะก็เรียกว่ามีเยอะ
พระทองผิวด่างขาวสี
ถ่ายรูปไหมคะ จ้า
คุณความดีที่สั่งสมสโมสร
ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายไหมคะคุณพี่ร้อยเดียวค่ะ
บันดาลดลความนิยมได้สมพร เพียงโยมแล้วก็ร่วมบุญกันนะจ๊ะ ตรงด้านนี้เลยแต่ที่สำคัญนี่อย่าลืมบูชาดอกไม้ อย่าลืมบูชาดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปกราบไปไหว้ ไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ก่อนจะไปและจะกลับเข้ามารับน้ำทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยวัดจะดีไม่ใช่ดีที่โบสถ์สวย หรือร่ำรวยด้วยทรัพย์อสงไขย วัดจะดีเพราะพระเอกเก่งเคร่งวินัย แทนมาแล้วก็เรียนเชิญนะจ๊ะจะร่วมทำบุญ บริจาค สมทบทุนตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ห้าบาทสิบบาท หนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าเป็นบุญ รับให้ผูกแขนเลยเด้อรับผูกแขน รวมแขนจะไปผูกแขนลูกผูกแขนหลานมีการศึกษาแล้วก็สำเร็จ ตั้งหลายคน ได้ร่วมตัวกันทำบุญกันมา ได้ช่อดอกไม้มีถวายถวายพระพระธาตุพนม พระธาตุพนม การทำทุกอย่างลงด้านนี้ ลงด้านนี้หมดทุกอย่าง ถวายผ้าห่มพระธาตุพนมดำแขนได้เลยจะดูปัจจัยลงใส่ทั้งหมด ใส่ใส่น้ำครับแต่นะเขียนชื่อลงนาม ตามกำลังศรัทธาจากคุณแม่จะเขียนชื่อเลยจากคุณแม่ เขียนชื่อลงนามได้เลย เขียนชื่อลงนามให้ชัดเจน จะได้ประกาศให้ดังๆ ท่านพระอินทร์อธิษฐานจิต อนุโมทนาบุญขอบคุณกับคุณอัญ อัญชลี นามสกุล มั่งคนก็ได้สอดใส่ไม้ปักก็ดีแล้วแต่สะดวก รับไฟผูกแขนด้วยนะจ๊ะ หรือว่าท่านไหนมีลูกมีหลานจะไปฝากลูกต้อนหลานก็ได้ ไฟผูกแขนจากทางวัดย่อมที่จะเป็นสิริมงคล ผูกผูกแขนคนป่วยให้หาย ผูกแขนคนทุกข์ให้
พระธาตุพนมองค์จริงก็ถือว่าเป็นบุญตาท่านได้กราบกราบบูชาไหว้องค์พระธาตุพนมเจ้าจากองค์พระธาตุพนมก็ถือว่าเป็นบุญฝากร่วมถวายปัจจัยบริจาคสมบูรณาจารย์ ขอให้เป็นสิริมงคลเคยร่วมวาระสละให้สมได้ในกุศลจากพระพุทธนาเวและเทวาขอให้การกุศลตรงนี้เถิด หาคนนะครับที่ราชการและสิงห์ความสุขอยู่นะครับขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวคุณแม่จันทร์นะครับของคุณยาดี เบลล่าหรือว่าจิมมี่นะครับนำครอบครัวนะครับครอบครัวร่วมถวายปัจจัยสมทบทุนสร้างตึกโรงพยาบาลสงฆ์ตำบลลูกของลูกด้วยนะครับฝ้ายมงคลนะครับไว้ผูกแขนลูกหลานผูกแขนญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือผู้หาย คนทุกข์ให้คลายให้สุขสบายกันทั้งครอบครัวนะครับ จะได้อ่านประกาศประจำรายชื่อรายนามท่านนะครับที่ถวายที่มอบหน่วยสิบดินแล้วให้ได้ยินที่สวงสวรรค์ให้เหล่าบรรดาพระอินทร์ได้ชื่นชมพระพรหมได้อนุโมทนาเหล่าบรรดาเทพาอารักษ์
ลงเฟซให้ เอ้ยเดี๋ยวเอาส่งไลน์ไป
ก็ถือว่าเป็นบุญตาท่านได้กราบการบูชาไหว้องค์พระธาตุพนมก็ถือว่าเป็นบุญฝากร่วมถวายปัจจัยบริจาคสมทบทุนทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัว เยี่ยมนะครับ เรียมนะครับสุนทรพร้อมครอบครัวกรุงเทพมหานครร่วมถวายปัจจัยสมทบทุนสร้างตึกโรงพยาบาลสงฆ์ความเรียนรู้อย่างเดิมนะครับบูชาพระองค์พระพรหมด้วยเป็นจำนวนปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวเจริญเจริญของจังหวัด และปกปักรักษาดูแลปกป้องคุ้มครองครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขความเจ็บไม่จนความรู้ไม่จนมีการค้าไทยเป็นสังฆทานนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัว ศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีพระธาตุพนมปกปักรักษาเทพดาปกป้องคุ้มครองพระครอบครัวขอพรพระธาตุพนมพรอันใดที่เป็นสุดยอดของพรความรักอันใดที่เป็นสุดยอดของความรักความสุขอันใดที่เป็นสุดยอดของความสุขก็ขอพระธาตุพนมบันดลบันดาลประทานพรให้ท่านสมใจหมายใจปองใจนึกใจหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับเสร็จแล้วก็ปักสูงๆนะครับ สองร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ขออนุโมทนาสาธุคุณกับครอบครัวใจดีใจบุญนะครับก็ขอให้เจริญด้วยพรทั้งสี่ประการเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ก่อนการเอาตา บ้านตาที่ผู้ชาย มีอ้อยก็ซื้ออีกเมื่ออีกอ้อย คูณเจ็ดไว้เจ็ดใส่ตาหาเลย โอ้ที่ซื้อคูณเจ็ดมันถูกกับสองสองเนาะ
อยู่รอมันไปแล้ว เดือย แย่บเดือย
อะไรคะ
ถ่ายรูปหน่อย
รถจ้าโอ้ย แอมเด็กไอเดีย เฮียนี่เหมือนอะไรกัน
เอาบาท
ไม่บอกเฟรม
เอาบาทเอาบาท มีเหรียญป่ะ ไม่เอา
ไม่แต่บาท
ทอดเนี่ยเนาะเสียงดัง
ทำไทยได้ไหมครับ แม่ลิ ถ่ายรูป
ครูครับขอเงินหน่อย
ทำไทยไหมครับ อะไรไม่ไม่ไหลมาคนเห็น ไปบ้างอย่างคนเห็นคุยมือคนอยู่ เออไม่ละไม่ละ
ใช่ก่อน